สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้ว วันนี้วันที่สี่ค่ะ วันหยุดชดเชยสงกรานต์หยุดถึงวันที่เจ็ด วันนี้จะกินข้าวต้มค่ะ พอดีมีข้าวเย็นเหลืออยู่ จะยำไข่เค็ม ยำกุ้งแห้ง ไข่เจียวอีกสักจาน เท่านี้ก็คงพอเช้านี้ ไปดูกันเลยจ้า ทำง่ายๆนะคะ ไข่เค็มสองลูก ผ่าสี่ผ่าหกก็ได้นะคะ แต่นี่ทำแบบนี้ค่ะ ผ่าครึ่งแล้วก็ช้อนตัก ให้มันเป็นแผ่นบางๆ <laughs> อันนี้แล้วแต่วิธีทำนะคะ ใครจะทำมันสวยงามก็แกะเปลือกออกให้หมด จะผ่าสี่หรือผ่าหกก็ตามสะดวกเลยค่ะ อันนี้ทำแบบนี้ ช้อนเลยค่ะไข่แดงแดง มันมากนะคะ ไข่เค็มเนี่ย สองลูกค่ะ สองใบ สองฟอง พอแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำน้ำราดกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาจ้า มาเตรียมน้ำยำกัน โอ้โห มะนาวลูกใหญ่มากๆเลย มะนาวลูกใหญ่เหมือนส้มเลยค่ะตอนแรกคิดว่ามันจะไม่เปรี้ยวนะ แต่ก็โอเคนะ น้ำเยอะมากๆเลย น้ำยำก็ประกอบด้วยนี่แหละค่ะ น้ำมะนาว หอมแดง พริกสด น้ำปลา น้ำตาล นี่น้ำปลากับน้ำตาลเราใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะ ทิ้งไว้ให้น้ำตาลเขาละลาย เดี๋ยวค่อยบีบมะนาวแล้วก็ใส่ส่วนที่เหลือตามหลัง ไปดูกันเลยจ้าระหว่างนี้รอน้ำปลาน้ำตาลละลายก็มาต้มข้าวกันเลยค่ะ ข้าวเย็นเมื่อวานข้าวเย็นเหลือเยอะ เติมน้ำพร้อมไปเลยค่ะ ปิดเปิดแก๊สเลย น้ำเย็นข้าว ตั้งเลย ยำกุ้งแห้งด้วยค่ะ วันนี้กินข้าวต้ม กุ้งแห้งด้วย กุ้งแห้ง ไข่เค็ม ไข่เจียว แล้วก็จะมีผักกาดกระป๋องอีกตัวหนึ่ง น้ำตาลกับน้ำปลา น้ำตาลเริ่มละลายแล้วค่ะ อันนี้ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่ง น้ำปลาประมาณสองถึงสามช้อน อันนี้แล้วแต่นะคะ อันนี้จะทำยำสองจานก็เลยใส่เยอะหน่อย บีบมะนาวเลยค่ะ บีบมะนาวลงไปเลย แล้วก็ชิมดูตามใจชอบ จะให้โดดเค็มหรือโดดเปรี้ยวหรือโดดหวาน ตามใจเลยจ้าโรยหอมค่ะ หอมแดงที่ซอยไว้โรยไปเลย จะไม่เอาไปคลุกกับน้ำยำนะคะ อันนี้จะโรยหอมโรยพริก เดี๋ยวน้ำยำนี้ราดทีหลัง ที่ไม่เอาลงไปคลุกกันเพราะว่าพริกอะค่ะ บางทีมันจะเผ็ดไปพอดีมีแม่กินด้วย แกกินเผ็ดไม่ค่อยได้ ก็เลยทำแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเวลาโรยสักพักหนึ่งให้น้ำยำซึมเข้าไปในเนื้อ แล้วค่อยคลุกอีกทีนึงก็ได้ค่ะ มาดูข้าวค่ะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งค่ะ รอให้ข้าวนิ่ม เผื่ออีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันจ้า โรยพริกค่ะ พริกที่หั่นเอาไว้เมื่อกี้โรยเลย ทั้งคำ เอ้ย ทั้งไข่เค็ม ทั้งกุ้งแห้ง แล้วก็ตามด้วยน้ำปรุงรส ในนี้มีน้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาล ราดเลยค่ะ ราดในทั่วๆเลย เสร็จแล้วตามด้วยผักชีโรยหน้าเพื่อความสวยงาม เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ ท่าทางน่ากิน น่ากินนะ ไข่นี่มันนะคะ มันมากเลย ไข่เค็ม อร่อยมากๆเลย ไม่เค็มมากค่ะ ไข่แดงก็มัน กุ้งแห้งนี่ก็ไม่เค็มนะคะ เนี่ยแช่น้ำล้างไปสองสามน้ำแล้วให้มันจืด กุ้งแห้งนี่ซื้อมาตั้งแต่ชิมช็อปใช้นู้นนะคะ อ่างศิลา เอามาก็มาใส่ฟิตไว้นะคะ เวลาจะกินก็แบ่งมาแช่น้ำให้มันนิ่ม จะเอาไปทำอะไรกินก็เอาตามสบาย อร่อยค่ะ เนื้อเยอะ โรยด้วยผักชีเหมือนกัน เหมือนกันเลยค่ะ ยำกุ้งแห้ง ยำไข่เค็มทำเหมือนกันเลย ทำง่ายๆค่ะ ไม่ต้องวุ่นวาย ถึงเวลาก็ราดน้ำยำ กินได้ทันทีเลยค่ะ มีแต่ยำยำ <laughs> เพิ่มไข่เจียวอีกสักเมนูหนึ่งแล้วกัน ไข่เจียวต้นหอมค่ะ ซอยต้นหอมใส่ไข่เจียว <laughs> กินแต่ยำยำก็จะเปรี้ยวไปเนาะ กินไข่เจียวตัดมั่ง จะได้มีรสชาติในการกินข้าวต้ม <laughs> ใส่ต้นหอมค่ะ เจียวไข่สักสามฟองค่ะ ใส่ต้นหอมเลยค่ะ เดี๋ยวตีไปพร้อมกันทีเดียวเลย ใส่ เอ่อ ซีอิ๊วขาวนะคะ นิดหน่อย ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากกระทะร้อนแล้ว เอาน้ำมันลงเลยค่ะ อันนี้น้ำมันหมูนะคะ เจียวกากหมูเอาไว้ ทำไว้หม้อเบ้อเร่อเลย จะได้น้ำมันมาใช้ น้ำมันร้อนแล้ว <laughs> เอาไข่ลงไปลองดูหน่อย ร้อนแล้วเทไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่เจียวต้นหอมวันนี้ ฟูดีค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ไข่เจียวเหลืองน่ากินมาก ใครนึกอะไรไม่ออกมีข้าวเย็นเหลืออยู่ ทำข้าวต้มกินกันนะคะ เมนูง่ายๆ ทำง่ายๆ แต่อร่อยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ